สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันแล้วกับรายการนักเต้น
สวัสดีค่ะ นักเต้น reaction
React สวัสดีครับ Kru Boss ครับ
สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
ค่ะทุกคลิปนะคะเราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้ ใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ
เย่และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม และกดติดตาม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเราเลย เย้เพื่อการไม่เสียเวลากูจะเล่นอะไรกัน <laughs> คือ
วันนี้
ช่วงนี้แบบว่ามันไม่ค่อยอยากพูดอะไรมาก อยากดูเลยดีกว่าเนี่ยวันนี้มีอะไรให้ดูครับพี่เอิญ
วันนี้เราจะมาดูเพลงเก่ากันค่ะ
ฮะ
เอาเพลงเก่าแล้วเหรอ
เพลงเก่า
เพลงเก่าจริงๆเพลงนี้หนูมี plan ว่าจะดูตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันมีวง comeback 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 มาก็เลยแบบเลื่อนไปก่อน
อ๋อ
ก็คือเราจะมาดู Hoshi เพลง Spider
อืมโฮชิ
เป็นโซโล่เดี่ยวเป็นเพลงโซโล่
เดี๋ยว โฮ ชิของวงอะไรอ่ะ
Hoshi อยู่ Seventeen ค่ะครู
อ๋อ
เป็นหัวหน้าทีม
Seventeen
performance
ว้าว
แล้วก็คือออกมาออกเพลงเดี่ยวมา
อ๋อ Seventeen นี่เขาจะแบ่งเป็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่ที่แบบเป็น3ทีมที่มี
ร้อง
performance มีแรปแล้วก็มีร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลิศเลิศ
อ๋อ
อืม
ใช่ อันนี้คือหัวหน้าทีม performance
เฮ้ย
ส่วนใหญ่เขา
อืม
ต้องเดือด
ก็จะเป็นคนคิดท่าช่วยใน Seventeen ด้วยอะไรอย่างงี้
โอ
เห็นแฟนคลับบอกมา
้ โอเคอันแรกนี่เราก็ดูเป็น
เป็นแบบของชูมก่อนค่ะสตูดิโอชูม
อ๋อ โอเค
แบบสวยๆ
ชื่อ
ชูม
ชุม
ไป Spider
โอ้ยเฮ้ยคอนเซปต์เฮ้ย
เขาเกาะอยู่
โอ
เหมือนแมงมุมไง
้
ใช่ ตามชื่อเพลง
อุ้ย
โอ้
เขาเกาะ
โอ้
เฮ้ยบิด
โอ้
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
คอนเซ็ปต์ดี
โอ้ย
ต้องแข็งแรงแค่
มาก
ใช่ปะ
เฮ้ย
ไหนเนี่ย
โอ้
เหมือนโหนบาร์
โอ้โห
โอ้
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 โอ้เป็นใยแมงมุม
เฮ้ย วู
เออ้เออโอ้
ไม่
เฮ้ยคิดได้ไงอ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้โอ้สายตา
โหโหนได้ดีมาก
โอ้โหอันนี้เขาคิดเองมะเนี่ย
โอ้ dynamic
น่าจะช่วยด้วยแล้วก็มี
บ้าไปแล้ว
วู
คนคิดด้วย
้
โอ้โหว้าวชัดมาก
dynamic ชัดมาก และเต้นในตลอดเลยอะ
เออนั่นดิ
โอ้โห
แล้วที่แคบๆอ่ะ
เฮ้ย
ใช้สอยอย่างประหยัด
โอ้ โอ้ โห
Backup pattern ก็เป๊ะเด้อ
โอ้ยเปลี่ยนมุมเจ๋งอ่ะ
อ๋อเล่นมุมข้าง
เฮ้ยลิงก์ดีมาก
โอ้
วู้
แล้วเหยียบเอาอะเหยียบอันนั้นอะ เหยียบราวอะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
โอ้ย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 
โอ้ยเหมือนโดนไล่
โดนไล่
โอ้โห
backup ก็แน่น
โอ้โห
โอ้
ภาพสวยโอ้ยเฮ้ย
โหแต่ละท่า
slow ดีมาก
โอ้
โอ้เราบีดอะ my god
มุมกล้องสวยมาก
โอ้ไปบอก เนี่ย
โอ้ balance ดีแบบ
เขาโลแบบ
ใช่ไหม
smooth มากเลยอะ
โอ้ story ดีอ่ะ
โอ้
วู้
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้
เนี่ยแล้วความไฟอ่ะโอ้โห
โหเก็บบีหมด
โอ้
โอ้สวยมาก โอ้โหมูนิ่ง
Body
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
เก๋
เออเราใช้แบบเหมือน
ให้ DANCER มาเต้น
แล้ว DANCER ก็เข้ามาอีก
เปลี่ยนร่องเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนช่อง
เออ
โอ้ดูนะ
โอ้โห เฮ้ยยากยากยาก
โอ้ย
โอ้
ผู้หญิงข้างหลังเป็นยายแมงมุม
ยายแมงมุม
เออ ดีอ่ะนี่ไง
หุย Hoshi
ชเวยองจุนก็คิด
อ่า
อ่า
โอ้โ
อาร์ติส
น่าจะ
ห
สุดยอด
คนเกาหลีเนี่ยแหละเนาะ
ใช่
5 6 7 8เยี่ยมจริงๆคือ
เยี่ยมจริง
แปลกใหม่มาก
เฮ้ยคอนเซปต์โชว์อันนี้ต้องเรียกเลยว่าเป็นโชว์
อืม
เขาดีมาก คือคอนเซปต์สไปเดอร์แมนแล้วแบบว่าตีแตกเลยอ่ะ แล้วคอนเซปต์แบบ มันใช่หมดอ่ะ
อืม
การ present ทุกอย่างแล้วแบบว่าโหตั้งแต่ออกแรกออกมาอันแรกอ่ะ
ที่โหนอะเนาะ
เออ
ใช้คุ้มมากเลยอะแบบ
ใช่ใช้เขาเรียกว่าบาร์เหรอ
ตอนแรกนึกว่าจะแบบแค่แบบแป๊บเดียวแค่ตอนเริ่มอย่างเงี้ย
โอ้
ทั้ง
อันนี้ใช้
ยแต่นานนะโอ้โ
เพลง
คุมยันจบเลยสุดยอดอ่ะ
ห โอ้โห
จริงแล้วชอบความเขียนที่แบบเป็นช่องอะเหมือนใช้แท่งอะนะมาแบบแบ่งช่องอะ
อืม ใช่
แล้วก็
แบ่ง
ใช่ใช่
เลื่อนมาเต้นอะสุดยอดสวยมาก
ช่องไฟ คือแบบว่าตบมือให้เลยคือแบบว่าสุดยอดได้เห็นอะไรใหม่ๆที่แบบโชว์ดีๆแบบว่า ว้าวเลยครับ เพื่อการไม่เสียเวลา
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันเลยครับในช่วง Recap
Recap
숨 먹힌다고 네가 날 볼 때면 네가 날 볼 때면 Yeah.